รีวิว HUAWEI nova 11i หน้าจอใหญ่จัดเต็ม 6.8 นิ้ว มาพร้อมกับกล้องเซลฟี่สวยสะกด 16 ล้านพิกเซล และชาร์จไวอีก 40 วัตต์ เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ HUAWEI nova 11 Series นะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในซีรีส์นี้เนี่ยตอนแรกนะคะเขาได้เปิดตัวที่ประเทศจีนไปแล้วถึง 3 รุ่นด้วยกันเลยนะ แต่ว่าเพิ่งเปิดเพิ่มอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นน้องเล็กสุดในตระกูลนี้เลยนะคะ อย่าง HUAWEI nova 11i ที่ไมค์ถืออยู่วันนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นน้องเล็กในซีรีส์นี้จะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก่อนเข้าดีไซน์นะคะ ขอพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจอย่างสปอนเซอร์ใจดีนะคะ Blue Armor นั่นเองนะคะ เป็นฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอยนะ ที่คุณภาพสูงนะคะ ใช้กระจก AGC มาตรฐานญี่ปุ่นเลยนะ ความแข็งแรงเนี่ยก็ระดับ 9H+ เลยนะคะ ทัชสกรีนก็คือลื่นไหลที่สำคัญเลยคือติดตั้งง่ายมากๆ แล้วจุดเด่นของแบรนด์นี้อีกอย่างหนึ่งคือมีรุ่นนะคะให้เลือกเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะใช้เป็นยี่ห้อไหนนะคะ เป็นรุ่นเล็กนะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่าหาฟิล์มยากมากเลยนะ ลองมาดูที่แบรนด์นี้ก่อนนะคะ เพราะเขามีให้เลือกเยอะมากจริงๆนะ แล้วก็ทุกรุ่นเนี่ยจะใช้เป็นคุณภาพของกระจกเดียวกันทั้งหมดอีกด้วยค่ะ ราคาเนี่ยก็เริ่มต้นแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ลองไปเลือกดูกันได้เลยนะคะ ที่ Shopee และ Lazada นั่นเองค่ะ มาพูดถึงดีไซน์ของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของสีมีออกมาให้เลือกถึง 2 สีด้วยกันนะคะ ที่เราได้มารีวิววันนี้เนี่ยก็จะเป็นสี Starry Black นั่นเองนะ ส่วนอีกหนึ่งสีจะชื่อว่าสี Mint Green นั่นเองนะคะ แล้วสีที่เราได้มาวันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นสีดำที่มีความแบบว่าสามารถมันจะเหลือบๆนิดหน่อยนะคะ คือมีเหมือนมี texture ละเอียดละเอียดยิบยิบอยู่ด้านหลังตรงฝาหลังก็คือดูมีลูกเล่นนะคะ ไม่ใช่แบบดำด้านๆไปเลยทีเดียวนะ แต่ผิวสัมผัสเนี่ยเป็นผิวแบบผิวด้านนะคะ ก็คือมีความเรียบรื่นนะ แล้วก็ติดรอยนิ้วมือค่อนข้างยากเลย ในส่วนของความหนาของตัวเครื่องอยู่ที่ 8.55 มิลลิเมตรนั่นเองนะ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 193 กรัมเท่านั้นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะในเรื่องของโมดูลกล้องนะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ในดีไซน์ตรงนี้เลยที่ทำให้ดูโดดเด่นขึ้นมานะคะ วงแหวนตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Star Orbit Ring นั่นเองนะ ซึ่งถ้ามองเผินๆอ่ะอาจจะนึกว่าเป็นสีเงินหรือเปล่านะ คือตอนแรกมันมองไกลๆมันก็เอ๊ะหรือเป็นสีเงิน แต่ถ้ามองดีๆแล้วนะคะ พิจารณาใกล้ๆขึ้นมาสักนิดนึงจริงๆเขาเป็นสีทองนะคะ แต่ว่าเป็นทองที่แบบค่อนข้างอ่อนมากๆเลยนะ การที่เรามองแล้วแบบเอ้ยบางจังหวะก็เป็นดูเหมือนเป็นเงิน บางจังหวะก็เป็นทองก็คือดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะ พอเป็นสีทองตัดกับสีดำเนี่ยก็ทำให้ดูมีความหรูหราพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองค่ะมาพูดถึงหน้าจอกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของหน้าจอให้ panel มาเป็น LCD นะขนาด 6.8 นิ้วเลย แล้วก็ความละเอียดนะคะให้ระดับ Full HD Plus เลยด้วยนะ อัตรา refresh rate สูงสุดอยู่ที่ 90 Hz นะคะ แล้วก็รองรับการตอบสนองสัมผัสนะคะ ไวสุดอยู่ที่ 270 Hz นั่นเองค่ะ มาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากหน้าจอก่อนเลยนะ อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นหน้าจอแบบ Punch Hole นะคะ ก็คือจะมีการเจาะรูกล้องหน้าด้านบนนะคะ ความละเอียดเนี่ยก็คือ 16 ล้านพิกเซลเลยนะ ถัดเหนือขึ้นมาเล็กน้อยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองนะ และด้านบนของตัวเครื่องนะคะ จะมีส่วนของช่องใส่ซิมอยู่นะ ซึ่งสามารถใส่นาโนซิมได้ 2 ช่องนั่นเองนะ และถัดมาข้างๆ ก็จะเป็นในส่วนของไมค์ตัดเสียงรบกวนให้อีก 1 ตัวด้วยค่ะ ด้านซ้ายของตัวเครื่องไม่มีการใช้งานใด ๆนะคะ ก็จะเรียบไปแบบนี้เลย ส่วนทางด้านขวานะคะ จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ อยู่ด้านบนแล้วถัดลงมาเนี่ยเป็นปุ่ม power ที่เป็นสแกนลายนิ้วมือในตัวอีกด้วยค่ะ มาต่อที่ด้านล่างเลยนะ จะเป็นในส่วนของไมโครโฟนนะ ช่องเสียบชาร์จแบบ USB Type C นะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ มาต่อที่ด้านหลังเลยนะคะ ในส่วนของกล้องเนี่ยให้มาถึง 2 ตัวด้วยกันนะคะสำหรับกล้องหลังนะ กล้องหลักนะคะ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะ ส่วนอีกกล้องนึงเนี่ยจะเป็นเลนส์ depth นั่นเองนะคะ ให้ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะ มาพร้อมกับไฟแฟลช LED ให้อีกด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะมีคำว่า HUAWEI อยู่ค่ะ มาพูดถึงสเปคของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของชิปเซตใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 680 นะคะ ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น EMUI 13 นะ แล้วก็มี GPU นะคะ จะใช้เป็น Adreno 610 นั่นเองนะ RAM ให้มาที่8 กิกเลยนะคะ ส่วน ROM ให้มาที่ 256 กิกนั่นเองนะ แบตเตอรี่นะคะ 5,000 มิลลิแอมเลย แล้วก็ที่สำคัญนะ รองรับเทคโนโลยีชาร์จไวอย่าง Huawei Super Charge Turbo 40 วัตต์อีกด้วยค่ะ ซึ่งความเร็วอันนี้นะคะ 60% เนี่ยสามารถชาร์จใช้เวลาแค่ 30 นาทีเท่านั้นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะเสียบชาร์จสัก 10 นาทีเนี่ย เราสามารถโทรได้ยาวๆถึง 12 ชั่วโมงเลยนะ ก็ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยในเรื่องของการชาร์จนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าเขาเนี่ยมีในส่วนของเทคโนโลยีนะคะ ที่ป้องกันในเรื่องของการชาร์จแบบอัจฉริยะถึง 22 ชั้นเลยนะทำให้เราเนี่ยสามารถชาร์จได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยค่ะ มาพูดถึงกล้องบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของกล้องหลังให้มาถึง 2 เลนส์ด้วยกันนะคะ โดยที่กล้องหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล f 1.8 นะ ส่วนอีก 1 เลนส์นะคะ จะให้มาเป็นเลนส์ depth นั่นเองนะ ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะคะ f 2.4 นะ และในส่วนของกล้องหลังเนี่ยเขาจะมีการใช้อัลกอริทึมนะคะ Domain RAW ร่วมกับเทคโนโลยีนะคะ Fusion Pixel 4 in 1 นะทำให้การถ่ายภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในที่แสงน้อยหรือว่าแสงจ้ามากๆเนี่ยสามารถเก็บรายละเอียดของภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้สีสันที่สดใสอีกด้วยค่ะ แต่ก็น่าเสียดายเล็กน้อยนะคะ ที่ว่าไม่มีกล้องแบบเลนส์วายมาให้เรานะคะ การถ่ายภาพมุมกว้างเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นักนะ ส่วนลูกเล่นการถ่ายภาพสำหรับกล้องหลังนะคะ โหมดอื่นๆเนี่ยก็มีมาให้เรียกได้ว่าครบถ้วนเลยแหละ การอยากถ่ายภาพกลางคืนนะคะก็จะมีโหมดในส่วนของ Super Night Shot 2.0 มาให้นะ นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของ AI Snapshot นะคะ อันนี้เหมาะมากๆเลย ถ้าเกิดต้องการถ่ายภาพที่มีการเคลื่อนไหวแบบรวดเร็ว เช่นการถ่ายช็อตกีฬาแบบว่าช็อตดีๆช็อตกระโดดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีโหมดนี้มาให้ แล้วก็ Portrait นะคะอันนี้ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะ มีให้อย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ AI Beauty มาให้ด้วยสามารถปรับได้ 10 ระดับนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สามารถปรับแยกเป็นส่วนๆได้นะ แต่ 10 ระดับที่ให้มาเนี่ยไม่ลองแล้วก็ถือว่าสวยงามเลยนะคะ โทนผิวอะไรที่ได้ก็คือค่อนข้างสวยงาม ในส่วนของ bokeh นะคะ สามารถเปิดปิดได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีลูกเล่นเป็นเอฟเฟกต์ของ bokeh มาให้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถปรับรูรับแสงได้นั่นเองค่ะ มาพูดถึงกล้องหน้าบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือสวยไม่แพ้กันเลยนะ แล้วก็ถ่ายภาพออกมาเนี่ยได้ผิวที่สวยงามนะคะ มี AI Beauty 5.1 นะ ก็คือปรับได้ 10 ระดับเหมือนกัน ไม่สามารถปรับแยกเป็นส่วนๆได้ แต่ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะคะ สวยงามในส่วนของ AI Beauty นะ มีโหมด Portrait มาให้เช่นกันนะคะ ละลายหลังได้อย่างสวยงามเลยนะ และที่สำคัญนะคะ อีกหนึ่งจุดเด่นที่รู้สึกว่ามันว้าวนะคะ ก็คือมีการเซลฟี่มุมกว้างมาให้ด้วยนะคะ เวลาที่เราถ่ายแบบเนี้ย บางทีเราอยากจะเก็บกับเพื่อนนะคะ ให้ได้มากขึ้นหรือได้ฉากหลังที่มากขึ้นนะ ก็เป็นระยะอีกระยะที่กว้างขึ้นนะคะ ก็ได้ภาพที่แปลกตาสวยงามมากขึ้นนั่นเองค่ะ มาพูดถึงการเล่นเกมกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของเกมแรกเลยนะ พูดถึง ROV ก่อนเลยนะคะ อันนี้เนี่ยการตั้งค่านะคะจากการทดสอบนะภาพ HD แล้วก็ตัวของ Particle เนี่ยตั้งสูงสุดได้เลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของการแสดงผลเนี่ยอาจจะเลือกเป็นระดับสูงนะ แล้วก็ในส่วนของ FPS เนี่ยตั้งเป็นระดับสูงนะคะ ซึ่งจากการทดสอบเนี่ยพอเล่นไปแล้วนะคะ frame rate จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 50-60 นะคะ แล้วก็เล่นได้แบบลื่นไหลไม่มีปัญหาเลยนะ ก็ถือว่าน่าพอใจทีเดียวค่ะ และอีกหนึ่งเกมที่เราได้ทดสอบกันมานะคะ ก็คือเกม PUBG Mobile นั่นเองนะ การตั้งค่าสูงสุดที่เราได้ลองมาแล้วนะคะ ก็คือสำหรับภาพกราฟิกนะคะ จะปรับได้ในระดับสมดุลนะ ส่วน frame rate เนี่ยควรจะปรับได้อยู่ที่ระดับปานกลางนั่นเองนะคะ การเล่นเนี่ยก็จะอยู่ในระดับทั่วๆไปเลยนะ ในส่วนของความสว่างเนี่ยก็ดันได้สูงสุดอยู่ที่ 150% นะ การเล่นนะคะอาจจะแบบภาพมันไม่ได้แบบโดดเด่นสวยงามขนาดนั้น แล้วก็เครื่องอาจจะมีการร้อนเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากเขาไม่ใช่สมาร์ทโฟนสาย gaming โดยตรงนะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็คือเล่นได้นะ มันเป็น feel ว่าสามารถเล่นให้หายอยากได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบปรับได้แค่ระดับกลางๆเท่านั้นเองนะ แต่ก็ยังถือว่าตอบโจทย์ในการเล่นเกมได้อยู่ค่ะ ในส่วนของการรับชมคอนเทนต์นะคะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าให้หน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.8 นิ้วเลยนะคะ ความละเอียดเนี่ยระดับ Full HD Plus อีกด้วย และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือขอบหน้าจอตรงนี้ของเขานะคะ ก็คือบางมากๆเลยนะ เพียง 1 มิลลิเมตรเท่านั้นนะ เวลารับชมคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็คือไม่มีสะดุดตาเลยนะคะ เพราะว่าขอบเนี่ยมันบางได้ใจมากๆเลยนะ แบบไม่ต้องสะดุดเลยนะคะ แล้วก็ภาพสีสันเนี่ยได้แบบสวยงามเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบรับชมคอนเทนต์เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ แต่ว่าแอบน่าเสียดายเล็กๆนะคะ ก็คือเป็นลำโพงเดี่ยวนะคะ ไม่ได้เป็นลำโพงคู่นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของมิติเสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้ว้าวมากนักนั่นเองค่ะ แล้วก็เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับสเปคทั้งหมดนะคะของ HUAWEI nova 11i เครื่องนี้นั่นเองเลยนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางๆนะคะ ซึ่งในเรื่องของราคาเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ แต่ว่าแอบเห็นมานะคะ ไปลองหาข้อมูลมานะในส่วนของฝั่งแอฟริกาใต้นะคะเขาขายอยู่ที่ 5,999 แรนด์นะคะ หรือว่าตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 10,800 บาทนะคะ แต่ว่าเข้าไทยเนี่ยยังไม่ชัวร์นะว่าจะอยู่ในราคาเท่าไหร่ ก็คงบวกลบไม่เกินนี้มากนักนะคะ ก็น่าจะอยู่ในช่วงของหมื่นต้นๆนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าทางเรานะคะได้ทราบราคาอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้ที่ด้านล่างเลย รวมถึงมีวันจัดจำหน่ายอะไรที่ชัดเจนหรือช่องทางต่างๆเนี่ยจะใส่รายละเอียดเอาไว้ให้นะคะใน description เลยนะ ก็ลองไปเปิดดูกันได้นะคะพอทราบเราจะรีบมาใส่ให้ทันทีเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะสำหรับสปอนเซอร์ใจดีของเราอย่าง Blue Armor นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอยนะคะ คุณภาพสูงนะ คือใช้งานได้ดีจริงๆนะคะ ตัวไม้ก็ใช้อยู่เหมือนกันนะ ก็คือติดตั้งง่ายอีกด้วยนะคะ แล้วก็ touch screen เนี่ยลื่นไหลนะ ภาพนะคะก็สวยงามนะคะ คมชัดนะ แบบสีไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะคะ สามารถใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยนะ เป็นกระจกคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นอีกด้วย ถ้าสนใจก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ที่ Shopee และ Lazada นั่นเองนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วย ถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย